อธิษฐานเลยอะไรได้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ เวลาเป็นคุ้มครองเลยทั้งครอบครัวการงานเจริญรุ่งเรืองอธิษฐานเอาเนาะ ทุกคน เอาละใช้ได้ หันเข้ามา ใส่ไปแล้วก็ได้ใส่สองข้าง ใส่กระเป๋า ครับ ได้
นี่เปียกให้ไปเลย ท่านก็เล่นน้ำ ท่านก็เล่นน้ำ
เดี๋ยวมาไปกองอีกทีเอง
สุขภาพร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้ร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทำเหมือนกันนะคะรับเหมือนกัน รับเหมือนกัน รับเหมือนกัน อธิษฐานร่วมกันนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะอธิษฐานอยากได้อะไรอธิษฐานเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะเงินทองไหลมาเทมาค่ะ มีอะไรสมความปรารถนา
โชคดีโชคดีนะคะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ได้ถึงไหน อธิษฐานอะไรต่อ แต่ได้อธิษฐานเลย
ชื่ออะไร
นะ
เรียกทำไมไหน
ไม่ เจชื่ออะไรเจก็บอกไปเลยแล้วเจจะอธิษฐานขอเลย จะขอสิ่งใดก็ขอเลยค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
ลูกหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานการเงินและการเรียน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข การค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะโชคดีโชคดีค่ะสมความปรารถนานะคะ
ตั้งอยู่เลย
อันนี้อีกอย่าง ลูกหลานรับราชการ ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้า
ได้รับตำแหน่ง
อ่าก็
นะคะเงินทองไหลมาเทมา ร้องหน่อยลูกไหว้เจ้าไม่ร้อง ร้องแล้วไม่เก่ง ร้องแล้วไม่เก่งเลยไหว้เจ้าลูกร้องแล้วไม่เก่งเลย แล้วก็อธิษฐาน
ติศาสตร์ของชีวิตก็ว่าได้นะครับ อย่างที่นำเรียนนะครับว่าในอนาคตเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนท่านครับ บอกได้เลยว่าภารกิจงานที่กว้างใหญ่ไพศาล มูลนิธิประสาทบุญยสถานนั้นชื่อเสียงปรากฏในแผ่นดินแล้ว ในอนาคตนะครับ อาจจะต้องส่งหน่วยกู้ภัยไปช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในประชาคมอาเซียน เช่นพม่า อินโดนีเซียหรือประเทศอื่นๆนะครับ ที่ประสบภัยพิบัติ เนื่องจากภัยพิบัติในปัจจุบันนี้นะครับ ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ในทุกภูมิภาค การประสบภัยใหญ่ๆนั้นต้องใช้กำลังของอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆในประเทศต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ศักยภาพในการทำงานนั้นนะครับ ทางมูลนิธิประสาทบุญยสถานนั้นต้องเตรียมความพร้อมครับ คนที่มีทักษะในเรื่องของการตัดทาง ทักษะเฉพาะตัวในเรื่องของการโรยตัว ทักษะในการที่ประกอบกำลังเป็นหน่วยกู้ภัยพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในอนาคตนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาสาสมัครทุกท่านต้องศึกษาการกู้ภัยที่สมบูรณ์แบบและเป็นสากลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นำเรียนว่าภัยของมูลนิธิประสาทบุญยสถานนั้นนะครับ สร้างชื่อปรากฏนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ร่วมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่อาสาเอายินดีต้อนรับตอนนี้นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอชื่นใจนะครับ ในความมีน้ำใจนะครับของทุกท่านทุกคนนะครับ อาสาสมัครท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาให้ท่านปฏิบัติงานนะครับต่างๆเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เรียนเชิญท่านมานะครับ พูดคุยกับนะครับ สวัสดีครับเฮียกุยสวัสดีครับแหมนะครับ <laughs> ครับหลายอยู่นะครับที่เดินทางไปก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนบุญตรงนี้ด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเอาละครับตอนนี้มีผู้นำรอรับด้วยโอ้โหน้องรูปหล่อเราระวังเด็กด้วยนะครับมีทีวีนะครับมี นิวรีนาอาหารสัตว์นะครับเป็นรถมูลนิธินะครับ หรือว่าเป็นภาคเอกชนที่นำข้าวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนะครับสื่อสารมวลชนนะครับรวมทั้งนะครับการเผยแพร่ภาพในการปฏิบัติงานของอาสาสมัครคณะกรรมการสู่สายตาของพี่น้องอีกประการหนึ่ง เรียนเชิญครับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมานะครับนั่งเก้าอี้เดี๋ยวทางนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะได้แจกบัตรคิวเพราะฉะนั้นท่านนั่งแถวหน้าหน้าเรียงลำดับไว้ครับใครมาก่อนนั่งเก้าอี้หน้าหน้านะครับเจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่าใครมาง่ายๆเพราะฉะนั้นใครที่มาก่อนนะครับก็ขอให้นั่งด้านหน้าไว้นะครับ โอ้โหตอนนี้ นะครับนั่งด้านหน้าไว้นะครับ ใครมาก่อนนั่งหน้า ใครมาช้านั่งหลังสวัสดีครับธรรมที่สำคัญของพิษณุโลกนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับสวัสดีครับขอต้อนรับนะครับด้วยความจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ครับสายทางทุกเส้นทาง ใครมาก่อนนั่งหน้าหน้านะเจ้าหน้าที่จะได้ไปแจกบัตรคิวตามลำดับ ไม่ใช่ตามลำดับความหล่อ ไม่ใช่ตามลำดับความสวยนะตามลำดับมาก่อนนะครับมาก่อนนั่งหน้านะอย่าไปนั่งหลังนะ นั่งหลังไม่รู้ว่ามาหลังนะ มาก่อนนั่งหน้ารถหนึ่งนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่บริการอาหารก็จะได้บริการอาหาร อาม่านะครับร้านอะไรนะ ร้านเจ้าของ แหม่นะครับหน่วยกู้ภัยนะครับน้องรักของเรานะครับมาดูแลอำนวยความสะดวกขอนำรถเข้าไปด้านในนะครับฝากเจ้าหน้าที่ดูนิดนึงครับรถที่จอดกีดขวางทางเข้านะครับถ้าเกิด ก็อาจจะต้อง เจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับ ทางด้านรถท่านประธาน ใครมีกุญแจนะครับ